นี่ครับ ปลากระมังไงตอนนี้ก็ค่ำแล้วลังแล้วแลงแล้วนะครับบ่ได้เว้าเลยปลากินคักขนาด เลยบ่มีเวลาเว้าเลยครับเตียวเตียวจนมืด ตะเว็นกำลังตกดิน บรรยากาศกำลังตกดินครับเดี๋ยวเงียบเบิดเฮาก็สิกลับแล้วอีกหน่อยนึงนะครับ ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะครับว่ายามแลงบ่ปานใดน้ำมันขึ้นหลายไหม ถ้าเจ้าก็ได้หลายอยู่ครับ ไปได้เวลากลับแล้วครับมาเบิ่งผลงาน มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวนะครับดิมาช่วงแลง 4-5 โมง มาช่วง 4-5 โมง โอ้ปลากระมังใหญ่ นี่ในปลากระมังใหญ่ 3-4 ตัวครับมีตัวใหญ่โอ้สิบ่หาตัวบ่ครับนี่ ปลากระมังใหญ่ ใหญ่เลย ไปเอาเก็บของออกดีกว่า ถ้าไปสิว่าช่วงนี้ต้องเตรียมใจลุยน้ำเด้อ ขนาดผมสูงๆยัง จุงาขำ นี่ ลืมลงมา ลืมถอดเกือบ ถอดเกือบบ่ได้ครับ ไป เจ้าใหม่มาวางไว้อยู่ ก็ย่างได้ครับ บ่มี เศษที่ บ่ค่อยมีเศษหยังเนาะ บ่ค่อยมีเศษหยังบาดขาแต่ย่างได้อยู่ โอ้ เบิ่งน้ำ นี่ จุหำพอดี โอ้ โห ผู้ใดตัวน้อยๆเพียงเอิก อันนี้ยังสิเกือบเอวอ่ะ เฮ้ย ลืมเบิ่ง เขาจะติดป้ายอิหยังไว้ จงช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ รักษาความสะอาดนะครับ ลุย โอ้ มีทางออก เขาเจ้ากำลังหลังกลับ โอ้หมายที่ผมเคยไปอะปลาเขาดีเขาเจ้าแบกครับ เดี๋ยวมื้อใดเราว่างๆนะเราสิไปเอาไม้นั้นให้ได้นะ ปลาเขาคักอีหลี จนได้แบกเมียเนาะ จะไปเฮ็ดจั่งใดกินมันหลายโพด เตรียมใจผู้ใดสิมา น้ำ อะไรไม่ไหว ผมของว่ากันหน่อย บ่ย่างไกลปานใดนะมื้อนี้เอาของมาไว้ไกล ผลงานวันนี้ สั่งแล้วได้2 โลแป๊บเดียว ได้แป๊บเดียว
ไม่อยากได้5 โล
5 โลเลย
จ้ะ สวัสดีครับผมเป็นแจ็ค หมดแล้ว
ปลากระมัง ไปแล้ว มืดแล้ว อ้าวรถที่เปิดมาติด อย่าว่าตัวเว้ย เปิดรถ นะครับพระเจ้ากลับไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับมื้ออื่นน่าจะไปบ่อต้นสนตี 3บ่สิไปบ่อต้นสนจะได้ไปบ่ติดตามต่อไปครับมืดแล้วบายเจอกันคลิปหน้าครับ สั่งแล้วได้2 โลแป๊บเดียว ได้แป๊บเดียว
ไม่อยากได้5 โล
5 โลเลย
จ้ะ สวัสดีครับผมเป็นแจ็ค หมดแล้ว
ปลากระมัง นี่ครับ ปลากระมังไง 1 2 3 4 5แล้วก็มีตัวตะเพียนครับกระมังใหญ่หาตัว นี่ ได้ปลากระมังใหญ่หาตัว มา ได้2 โลกว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับไปแป๊บเดียวไม่ได้ไปตรง มาไหม
พ่อไม่แกะเหรอ
หืม
แกะที่มันมีกระดาษ
ข้าเจ้าได้หลายดิโอ้เขา ข้าเจ้า ออกมาจนถึงบท มันสิออกมาว่าเลย ตาเขาขักไร ตะเพียน ปลานิ่น ตัวละเป็นเกือบ2 โลปลานิ่น มีดบ่เคยเข้าอ่ะเปลี่ยนมีดกัน เรื่องความปลอดภัยบ่ต้องห่วงครับ ขากลับพ้อด่าน มีด่านอุ่นใจเลยล่ะ แสดงว่ามีตำรวจอยู่ใกล้ๆเรา บ่ต้องห่วงครับ ไผสิไปบ่อร้าง นี่ ก็ตั้งด่านรถติดแบบนี้เลย ไปถึงมือพอดีครับ แถวนั้นก็มีหม้องลง หม้องลงทางเดียวอะ เท่าที่รู้นะอีก บ่รู้ว่าเขาลงทางใดแหน่เนาะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เขาแค่โบกให้จอดแล้วก็ไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ